รู้ไหมว่า ASUS เคยส่งเมนบอร์ดขึ้นอวกาศ แล้วเริ่มต้นจากวิศวกรแค่ 4 คนเท่านั้น ปี 1989 ไต้หวันวิศวกร
Hi.
4 คนลาออกจาก Acer ตั้งบริษัทใหม่ในห้องเล็กๆ เพราะพวกเขาเชื่อว่าเราจะสร้างเมนบอร์ดที่ดีที่สุดในโลกได้ ชื่อ ASUS มาจากคำว่า Pegasus ม้านักรบในตำนาน ตัดคำหน้าออกให้ขึ้นต้นด้วย A เพื่อให้ติดอันดับต้นๆ ทุกลิสต์บนโลก 1990 ตอนนั้น Intel ยังผลิต CPU ที่ยังไม่เข้าที่เข้าทาง แต่ ASUS กล้าลองประกอบเมนบอร์ดให้ตัว CPU ตัวต้นแบบ ผลคือทำงานได้ดีกว่าที่ Intel คาด ตั้งแต่นั้น Intel ใช้เมนบอร์ด ASUS เป็นมาตรฐานในการพัฒนา CPU และทำให้ ASUS กลายเป็นผู้นำตลาดทันที 2000 ถึง 2010 ASUS เปิดตัว Eee PC โน้ตบุ๊กจิ๋วดังแบบโลกแตก และทำให้ชื่อ ASUS เป็นที่รู้จักทั่วโลก หลังจากนั้น ZenBook VivoBook ก็เกิดขึ้น ทำให้ ASUS กลายเป็นแบรนด์ที่ความบาง แรง พรีเมียม โดดเด่นที่สุดยุคนั้น แล้วปี 2006 ASUS ก็ปล่อยไม้ตาย Republic of Gamers หรือ ROG เพื่อสร้างฮาร์ดแวร์ระดับเทพสำหรับเกมเมอร์ นับแต่นั้น ROG เทพ โหด ดุดัน เทคโนโลยีล้ำ ตั้งแต่เมนบอร์ด ROG การ์ดจอ Strix ไปจนถึงโน้ตบุ๊ก Zephyrus ความโหดของเมนบอร์ด ASUS ถึงขั้นถูกนำไปใช้ในสถานีอวกาศ ทนแรงสั่นสะเทือน อุณหภูมิสุดขั้ว และยังทำงานได้ปกติ ทำให้ชื่อ ASUS ถูกจารึกในฐานะฮาร์ดแวร์ที่ไว้ใจได้สุดๆ วันนี้ ASUS กลายเป็นแบรนด์ที่ตอบทุกไลฟ์สไตล์ ROG สำหรับเกมเมอร์ TUF สำหรับคนรักความทน ZenBook Pro Art สำหรับนักสร้างคอนเทนต์ จากวิศวกร 4 คน สู่แบรนด์ที่ไปถึงอวกาศ แล้วคุณล่ะ เริ่มรู้จัก ASUS จากอุปกรณ์ชิ้นไหน คอมเมนต์ไว้เลย